เมาแล้วมันกูบ่เคยกินนะเทื่อ
เอา ครับผมมื้อนี้
อันแนวจั่งซี้กูเมาโลด
พ่อกับบ่าวบอยอีสานขาดงลูกข้าวเหนียวครับ
เจ้าอย่าง แนวแห้งๆ
เบียร์กินเหล้าเมา
แนวแห้งๆแค่นี้สิ
เออเมาไวอีหลีเป็นหยัง
เมนูต้อนรับปีใหม่พี่น้อง
มาเห็นกูค่อยกินบ่
มื้อนี้
กินแล้วแนวแห้งอะโย
ผัดหนูพี่น้องผัดหนู
สองแก้วก็วิน
แต่ว่าก่อนอื่น ทอดให้มันกรอบเกินพี่น้อง
แล้วก็กิน
ลงน้ำมันเรียบร้อยแล้วล่ะหนูได้มาฮ้อนๆมื้อเช้านี้ คุณน่ะหนูป๊าดเนื้อเป็นตะมันขนาดขาวจานพันอยู่
โอ้เชี่ยรถก็ได้
ว่านหมูสามชั้น เขาบ่วงมึงในบ่วงพี่น้อง เขาบ่วงมื้อเช้านี่อีบ่วง
เด็กไอ
ขาดมันพี่น้องขาดมัน มึงบ้วนโลก
งูตัวแก
บ่วง
เออตกลงวันที่สามเนาะ
คือบ่แบ่งน้อง
เอาเอาพี่น้อง
สามโมง
กินแหน่
เดี๋ยวรอทอดกรอบจังหน่อยเกิน
แบ่งน้องกินแหน่
สองสามโมงนี่แล้วเนาะที่ว่าที่แต่งของแต่งหยังได้หลับนี่เนาะ
จังต่อไหมพี่น้องทอดกรอบเกิน
อะไร เอามาตอนนี้อ่ะ
มึงอยู่ไส
เอาบาด พี่น้องเรียบร้อยแล้วการทอดกรอบเฮา ได้การเลยพี่น้องบาดนี้ จวดจัดตัวพี่น้องบัดนี้ลงเครื่องเลยเครื่องก็ตำไปเรียบร้อยแล้วล่ะคุณ แดงจึ้งเครื่องอยู่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด สูตรเด็ดพี่น้องมื้อนี้จวดจัด
จาดเอาเพื่อน
เอา
ขาน
ครับผม
เพลง
บอกน้ำ
บาทนี้
เพลงเร็วหันใจว่าทัน
เอามานั่งพี่พริกเลยมันสิแซ่บ
ได้เวลาแล้วพี่น้องเอ้ย
อันเพลงเร็วหันใจว่าทัน
เลิกงามยามดีแล้วผัดหนูบาทนี้พี่น้อง เมนู อาหารปลามื้อนี้
เบียร์ลงคือปวดหัวเลยวะ
มันวินตั่วล่ะ
มามานะ
อืม มึงจะสีเครื่องรถบาทนี้
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวกินของนั่นพอดี เรากินแล้วพอดีวะนี่
แล้ว
เออ
ไม่ใช่
ไปได้ ม่วนบ่ไปเที่ยว
ไปข้าวเดียว มุ่งมัน ห้าทุ่มมาเราไปไปสี่ทุ่ม สี่ทุ่มครึ่งบ่คือบ่อยเข้ามา
อืม ครับ ลงบาทนี้
แต่มาเปิดเพลงฟังนี่ล่ะหมอลำก็ได้ มันก็ร้องเพลงม่วนกว่าซ้ำ
อืม ผัดสูตรแห้งพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งเลย สีสัน โอ้ยนี่ข้าวเจ้าคักเลยพี่น้อง เออ เดี๋ยวเขาว่าผัดแห้ง
ดูเขาแน่ไฟน่ะ
พอดีแล้วทำนี่ที่ใหม่
มันใบยี่หร่าอยู่พุ่นดิ
นี่ดิ
ใบกะเพราดุนใบยี่หร่าเห็นไหม กูเห็นแช่น้ำอยู่ในพุ่นนี่เด้อีเนี่ย
บ่มี
โอ้ปิดใช้น้ำกันเดี๋ยวนี้
ยังเขาเขาเป็นผู้เฮ็ด
ลองซะ
อืม
มันซื้อปลามาย่าง
สูตรแห้งนี่ละเนาะ
เด็ก
อืม
จังคัก
ซื้อปลามาย่าง
เจ้าสูตรน้ำเถอะ
อุ้ยหนาวก็ด้วย
กูแทงนั้นดี
อืม
คิดจั่งใดวะกูชวนไปตึกปลา <laughs>
หอมห่วยๆพี่น้องบาดนี้
เห็นหนองน้ำก็สิบ่แล่นหนีนั่นบ่
กามาน้ำอาบแล้วบ่เธอเลยที่
เออ
อาบตัวเนาะ
เย็นจ้อยๆเด้
เอ้ยข่อยเลี้ยวเลยเลี้ยว ข่อยบ่ชีวิตไปเสี่ยงดอกกับน้ำเย็นๆ
อยู่นา
เขาเดียวก็ชิมรสพี่น้องหิวครับเดียว
น้ำบกบ่ กูทันเห็นมึงใส่น้ำปลาอีก
เอ้ยไปเถียงเขามันว่ามันสิบ่เอาเลย
พริกแกงตัวเดียว
มันสิว่ามันใส่ชูรสแล้วนะข่อยเลยบ่เว้าเออมันว่าใส่รสดีแล้วนะ
อาบไป
ก็ชิมเบิ่งห่วย
บ่เอาเลยมันแซ่บแนวใดก็แซ่บแนวนั้น
นี่เดี๋ยวพริกแกงพริกหยัง
ซื้อมาสองถุง
เอาชิมเบิ่งนั่นนี่
โอ้ยเฮ็ดมาให้มันได้กิน
โอ้ยชิมมันกันเนาะ คักบ่ต้องใส่เด้อน้ำปลา
โอ้ยจาง
โหรัดไว้
จาง
ลงเลย
มันติดไว้เฮ็ดจางไว้
ไอ้มันเดี่ยวซะสั่นพี่น้องเอ้ย
อืมจังหน่อย
เอา
พอนั่นล่ะ
อืมเพราะว่าได้ใส่คือว่าอั่นบ่
เพราะว่าได้ใส่ตัวซั่น
น้ำปลาก็มีความนัวความอันนี้กัน
หย่อนลงแต่ในหวัดอยู่มันระเหยแล้วพ่อเว้ย
มันสิผิดสูตรมันนั่นนะมันสิบ่มัก
ป๊าดโธ่ นี่ละสูตรออกฮ้อนคักเด้นี่ ลื่นๆพี่น้อง
ทั้งขาทั้งขมิ้น
เอาจับจานเนี่ยเทแล้ว
ฮ้อนอีหลีล่ะม่ำแต่กูซิมซื่อกูก็เผ็ด
ทั้งขาทั้งขมิ้นนี่นี่เจ้าทั้งขาแก่ทั้งขมิ้น
โอ้ย
พริกแกง
จับดีๆจับดีๆ
เฮ็ดดีๆเหี่ยลงนี่เนาะโอ้ย
ใส่แม่ดิ เลย เลย แม่ใส่
โอ้ยแต่แซ่บเลยใหญ่
เอ อไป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  อีหลาลูกลูกว่าไปกินข้าว
กระติบข้าวมาครับ
เอากบทายไปเนี่ย
โอ้ยไปกินแต่แค่พุ่นนะเนาะ
โอ้ย
อืมบ้างเนี่ย
ไม่กินยังไง
ปอดตัว
จานแบ่งเอาไว้ให้มึง
คักคักพี่น้อง
กินแต่แค่พุ่นนะไปไปไป
มามา
ไปไป
มามาครับบาทนี้ น้ำกันกับผัดนัว
นี่ได้ปิ้งไส้กรอกแล้วก็มี
โต้ลมหนาว
โอ้ยหนาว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 
รับปีใหม่ครับเมนูอาหารป่า เกิดจานน้ำกัน
ว่าสิบ่ได้กินได้กินเนาะ บ่ว่าบ่กินอยู่แล้วนะ
เราจะยกเหมือนเดิมหมดเนี่ยที่เขาอิ่มจะเยอะ แต่ให้น้ำน้องนี่ครับ ตอนเที่ยงเดี๋ยวไปหาม่วงมาก้อยกระแตพี่น้องบัดนี้ มื้อนี้อาหารปลาล้วนๆเลยพี่น้อง
ไม่ไรบ่อยตัวอยู่
แล้ว
เอามือขึ้นมากันกินย่างปลาบ่
มันคงนี่กัด
อืม อืม
มันคือว่ากันกินย่างปลา
ถ้ากินปลานี้มันไม่ได้กินหรอกป้า
กินแล้วต้มขึ้น
เหรอ
อืมไว้ถากกันหาแล้วเป็นยัง
ตาจะค่ะ
นั่นนั่น
บ่บ่บอกแม่
บางกล้องบ่
หมายถึงกินทั้งหนาวบ่ ว่าไปกินตากแดดเนาะ
ไปครับทุก
ครับบ่
นี่ล่ะออกฮ้อนอยู่บ้า
รสจวดจ้าดเนาะ
ปวดแล้ว
ออกฮ้อน
คือมันตั้งใจน้ำปลาเขา
เอาจูจูจูอย่าเฮ็ดอ้าย
จาน มาหาด้วยถึงจาน
มาเมื่อ
ยัง
การหมู
มึงจะดูเสียได้บ่ดิ
หมูขยงหมูข่อยเฮ็ด พัดกับพัดจุด
ตั้งหาหมอ
เอา
เอาน้ำยัง
โอ้ มึงกับคักเนาะไก่
ไก่
เดี๋ยวแซ่บปานนี้เป็นโรคที่ใช้มิหนูใช้มีแตกแม่งตัวคนเลย
เหลือว่า ปัญหาบ่เลยมา
โอ้ยหนาวเนาะ
ยังเหรอ
อีกตอนหนึ่งมาชื่อว่า
ไป ไป เอาไว้ดูไว้
เอา จับอันนี้
อย่าเป่านวลมันน่ะ
จับเอาเลย จับเอานี่
อ่า
หนาว ตาย ขนาดอาบน้ำไม่ให้หนาว
จนลูกนั่งไก่
ครับ
ดี
ออกมาแล้วม้วนกระจับ
เออเดี๋ยวกลับ
จะเห็นของลุงบ่อยเด้อ
ไม่ไหว ครับ
ลุงบ่อยจะลา
ครับ
ของลุงบ่อย
เราบ่กินเด้ เอามาครับ มันเล็กน้อย
มีหัวกิน
แม่ใส่นะ
ไปบ่
ไปบ่
มันก็ตับ
พูด
แซ่บเลย
ตายตายตาย
ว่าว่ามันว่า
สมุนไพรเนาะเผาผลาญ เคมีออก เผาผลาญแอลกอฮอล์ออก
เออเอาเสียใช่ไหม
ครับ ออกฮ้อนฮอดลำคอพี่น้องเอ้ย สูตรนี้เด็ดคัก
ก้าวขึ้นมาแล้ว มีเท้าอยู่ตัวหนึ่ง
เป็นแซ่บเลย
โอ้ยว่าแม่งเขาโฆษณาให้โทรทัศน์แบบนี้นี่
เขาจะกินแก
เขาขายมาม่าเนี่ย
เอาข้างน้ำแล้ว
ครับ
มีเท้าเหม็นอยู่ตรงที่ว่า
<laughs>
ไอ้ฟิล์มกับถุงเท้า
เออ ปาด
จากนั้นมันก็จะผู้สาวแต่นั้นมันก็ไม่สี
หอมครับ
มันเผ็ดฮ้อนเนาะ
ผู้สาวห้องน้ำจากนั้นทำของไอ้ฟิล์มก็จับแม่
เครื่องครับ
ไม่ให้ตายไว้เถอะบ่
ผู้สาว
แบ่งลงมาแม่ดิ
แขนก็ขาด
โอ้ยมันเบิดละเอา
ว้าย
จากนั้นน้องน้ำก็ปลิว หลังคาพัง
กินมือกินเป็นคน
จากนั้นของไอ้ฟิล์มเด้งขึ้นจับกับ
หนักหนัก
กูเรื่องนี่นะ
ผู้หญิงในห้องน้ำ
อ่า
ก็ทำขาดเป็นเป็นชิ้น
คักแล้วพี่น้อง
ไม่เห็นแก่ตัวของกันนั่นแหละมั่ม
ๆอย่างนั้น
ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ
อย่างนั้น
คลิปหน้าพ้อกันใหม่
อย่างนั้นก็ จากนั้น
อ่า คักคักลื่นๆพี่น้อง